สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP กลับมาพบกันวันนี้เช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของวงการ MotoGP ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตหรือข่าวสารใหม่ๆอัปเดตเรามีนัดที่นี่ทุกวันนะครับมาคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ วันนี้จะเอาความเคลื่อนไหวล่าสุดของดอร์น่าหรือว่าผู้จัดการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมาฝากทุกคน ที่ผ่านมาสังเกตดูนะครับว่าดอร์น่าอาจจะไม่ได้ชี้ชัดหรือว่ามีแผนการอะไรที่มันอาจจะชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าจะต้องเอายังไงดีกับ MotoGP ในปีนี้เนี่ย แต่คราวนี้กลายเป็นว่าความเคลื่อนไหวของคาร์เมโล เอสเปเรต้านี่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเหมือนพวกเขาจะมีแผนไปแล้วล่ะ ว่าจะจัดการยังไงจะมีทางเลือกซึ่งนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ผมตามข่าวมาว่ามันอาจจะทำให้คนที่เฝ้ารออยู่เนี่ยใจชื้นขึ้นมากว่าทุกครั้ง ทุกครั้งเนี่ยมันก็อาจจะคลุมเครืออยู่นะครับก็ได้แต่เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป แต่ตอนนี้คือจะเลื่อนไม่เลื่อนอะไรยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เขากำหนดกรอบเวลาออกมาแล้วนะครับว่าจะมีมาตรการยังไงกันบ้าง ต้นเหตุก็คงจะเป็นเพราะไปคุยกับทางหลายๆทีมนะมีการประชุมทั้งประชุมเล็กประชุมใหญ่กันนี่แหละ หารือถึงความเป็นไปได้แล้วไม่ใช่ว่าประชุมแค่ในทีมทั้ง 11 ทีมใน MotoGP ที่ทราบมาก็คือมีการติดต่อประสานงานไปยังกระทรวงต่างประเทศของ แต่ละประเทศเนี่ยที่มีสนามแข่งที่จะใช้จัดการแข่งขันอยู่เนี่ย ก็เรียกว่า ให้ความสำคัญกับการที่จะเคลียร์ที่จะจัดการเพราะว่าเราได้เห็นใช่ไหมฮะว่าการแข่งขันที่มันยืดเยื้อออกไปแบบนี้แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้แข่งเมื่อไหร่เนี่ย มันส่งผลกระทบด้านการเงินโดยตรงเลย คือทุกทีมนะทีมเล็กทีมใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบหมด ใน MotoGP ทุกคนนะฮะการที่จะบริหารจัดการแต่ละทีมเนี่ยมันใช้งบประมาณสูงมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นการที่แต่ละทีมเนี่ยไม่มีรายได้เข้ามาเลยต้องเรียกว่าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรที่จะมาจ่ายเงินค่าสนับสนุนให้กับแต่ละทีมได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันยังไม่มีการแข่งขันกันนะตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเดือดร้อนกันไปตลอดเลย แม้กระทั่งดอน่าเองเนี่ยก็เข้าเนื้อไปก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วในตอนนี้ ผมเนี่ยบอกกับทุกคนเสมอใช่ไหมครับว่าคาร์เมโล เอสเปเรต้าเนี่ยแกยืนยันว่ายังไงก็ต้องจัดให้ได้ให้ทุกคนไว้วางใจได้ แต่ตอนนี้เนี่ยแนวทางที่มันออกมาคือเขาจะตีกรอบเวลาไว้ที่เดือน กรกฎาคมถึงพฤศจิกายนนั่นหมายความว่า5เดือน 5 เดือนกับ19สนามที่เหลืออยู่ในตอนนี้ ซึ่ง อาจจะไม่ครบ อาจจะต้องได้ตัดสนามใดสนามหนึ่งออกไปนะ แล้วดูเหมือนว่าความคิดเห็นของ อาจจะเป็นข้อเสนอแนะนั่นแหละข้อเสนอแนะของทาง Big Boss ของ KTM บ้างละของดูคาติบ้างละของ Yamaha บ้างละที่มีมาก่อนหน้านี้เนี่ย เหมือนทางดอร์น่าเขาจะสอดรับนะครับกับ ความคิดตรงนี้นะแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าเอามาคุยกัน นั่นก็คือการที่จะจัดในยุโรป จะเน้นแค่ในยุโรปเอาแค่10สนามเนี่ย นี่น่าจะเป็นหนทางทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ดอร์น่าเนี่ยก็ให้น้ำหนักมาเยอะพอสมควรอยู่ ทำไมต้องมาเป็นที่ยุโรป ก็เพราะว่าเขาจะเน้นให้ ทุกคนเนี่ยเดินทางด้วยรถยนต์ อะไรที่อาจจะต้องขึ้นเครื่องบินเครื่องอะไรเนี่ยมันอาจจะเป็นสุ่มเสี่ยง ใช่ไหมฮะ คือแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเลวร้ายอยู่ในตอนนี้เนี่ยแต่ถ้ามันจะต้องจัดจริงๆเนี่ย เขาบอกว่าทุกคนจะต้องเดินทางด้วยรถยนต์ จะสะดวกและดีที่สุด คือมันจะต้องมีมาตรการในการกักตัวอยู่14วันอยู่เขาก็วางเกมวางแผนกันไปถึงขั้นนั้นแล้วทุกคน สมมติว่าจะมีการแข่งขันอีก2สัปดาห์ข้างหน้าที่ไหนก็ได้ในสเปนในสนามไหนก็ได้อย่างเงี้ย เขาก็จะต้อง เอารถยนต์ไปละแล้วก็ไปก่อนเพื่อที่จะไปกักตัว แล้วก็ต้องว่างเว้นแต่ละสนามเนี่ย ระหว่างสนามใดสนามหนึ่งเนี่ยให้มันอยู่2สัปดาห์หรืออาจจะมากกว่านั้นเพื่อที่จะมีเวลาได้กักตัวตามหลักการป้องกันนะครับที่ใช้เป็นหลักสากลทั่วโลกที่เขาทำกันอยู่เนี่ย แบบนี้มันก็ อาจจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่ทราบเพราะว่าอย่างที่เอสเปเรต้าแกบอกว่า แต่ละประเทศแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะมีกฎที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นในเยอรมันหรือว่าในสนามซักเซลิงที่เยอรมัน แล้วก็ที่ไหนล่ะที่ฮอลแลนด์ใช่ไหมฮะอาเซนที่ฮอลแลนด์นี่ก็ เหมือนจะมีมาตรการว่างดนะครับคือล็อกดาวน์เนี่ยยาวไปถึงเดือนสิงหาคม หมายความว่ากิจกรรมที่มีผู้คนมารวมตัวมาชุมนุมกันมากๆเยอะๆเนี่ย เขาจะต้อง cancel ให้หมดเลยตอนนี้เห็นไหมฮะบางที่ก็จะหนักหน่อยบางที่ก็จะเบาหน่อยแตกต่างกันออกไป ตรงนี้เขาถึงได้บอกว่าเขาก็คุยกับทางระดับ หมายถึงว่ารัฐมนตรีเลยนะรัฐมนตรีต่างประเทศของแต่ละประเทศเนี่ย คุยถึงความ เป็นไปได้หรือจะเป็นแนวทางที่จะจัดการยังไงจะป้องกันอะไรยังไงกันบ้างขนาดนั้นนะฮะ นั่นก็คือในอีกแนวทางหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งก็คือ การจัดแบบปิด การจัดแบบปิดหมายความว่า อาจจะ ไม่ได้ให้ผู้ชมเนี่ยเข้าไปชมการแข่งขันแบบสดๆแม้แต่คนเดียวเลยนะเขาเรียกว่าเป็นการจัดแบบปิด จะได้รับชมก็คือถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นทางที่ไหนก็ได้ทางทีวีหรือทางหน้าจอมือถือ เนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยนี่แหละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เอสเปเรต้าแกยอมรับว่าก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แข่งแบบนี้มันก็หมายความว่าก็คงจะเอาแต่นักแข่งแล้วก็ทีมช่าง ทีมงานที่เกี่ยวข้องไป แต่ 11 ทีมเนี่ยผมก็ว่า ตัวเลขก็น่าจะหลายร้อยคนอยู่นะถ้านับแค่นักแข่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมงานเนี่ย นั่นแหละ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเหมือนกันคือเอาคนหลายร้อยเข้าไปเนี่ยบางทีมันมาจากหลายชาติหลายอะไรใช่ไหมล่ะ นะฮะตรงนี้ ก็เลยมองว่า อะไรที่มันจะจัดได้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมาตรการต่างๆนี่มันดูวุ่นวายเหลือเกิน อันนี้ผมขอขยายความในมุมมองผมอย่างหนึ่งนะครับว่า ต่อให้จะจัดได้ในบางสนามก็จริงหรือจะจัดแบบปิดเนี่ยผมค่อนข้างน่าทึ่งตรงความคิดนี้นะที่ว่า แกบอกว่ามันอาจจะจัดได้เหมือนประมาณว่าบางสนามเนี่ยก็อาจจะจัดแบบปิดแต่บางสนามก็มีโอกาสจัดแบบเปิดอยู่ ถ้ามันมีความจำเป็นก็ต้องทำอย่างนั้น ซึ่งอาจจะดูสับสนวุ่นวายไปหน่อยนึง <laughs> ใช่ไหมฮะ สนามสมมุติว่าไปที่ เลอมองฝรั่งเศสเนี่ยคนดูสามารถเข้าไปดูได้ ต่อไปไปที่มูเจโรอิตาลีเนี่ยสั่งจัดแบบปิดนะงดดูผ่านทีวีผ่านมือถืออย่างเดียว ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่ผมวิเคราะห์เป็นมุมมองผมอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเสริมเข้าไปเนี่ย บางทีมาตรการหนึ่งก็คือเขาอาจ จะต้อง มีใบรับรองแพทย์หรือเปล่าทุกคนในการที่จะเข้าไปนะใช่ไหมอาจจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิใช้เครื่องมือที่แบบว่าตรวจหาว่าถ้าใคร มีวี่แววว่าเฮ้ยทำไมอุณหภูมิร่างกายมันสูงเกินมันอะไรยังไงเนี่ย อาจจะไม่ผ่าน ต่อให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปแล้วเนี่ยก็อาจจะคืนตั๋วคืนอะไรก็แล้วแต่ไปตรงนั้น หรือว่าแม้กระทั่งการจัดแบบปิดก็ตามว่าทีมงานที่จะเข้าไปเขาก็ต้องตรวจต้องมีเครื่องมือต้องมีใบรับรองแพทย์ แต่ไอ้ใบรับรองแพทย์เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีคนไปดูสัก 50,000 คนในสนามใดสนามหนึ่งเนี่ย ทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากที่วุ่นวายไหม ที่ทุกคนจะต้องเอาใบรับรองแพทย์ไป เนี่ยไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ผมก็ว่าไม่ได้ยุ่งยากนะเอาจริงๆ สามารถที่จะทำได้ใช้เวลาได้ไม่เยอะและทุกคนก็อุ่นใจด้วยที่ได้เข้าไปเนี่ยจะได้ชมได้เชียร์กันแบบจุใจแต่มันก็ต้องดูว่าไอ้ใบรับรองแพทย์เนี่ยมันจะมีการหลอกการโกงเหมือนบางประเทศที่ทำไหม <laughs> นะมันเคยมีใช่ไหมฮะนั่นแหละนะ อ่ะก็คงจะต้องถือว่าเป็นข่าวดีใช่ไหมทุกคนถ้าออกมาแบบนี้ แต่ คนที่อยู่ทาง เอเชียนี่จะลำบากนิดนึงนะสิ หรือทีมที่อยู่ในอเมริกา ทีมที่อยู่ในเอเชียก็อะไรบ้างล่ะอย่าง เนี่ยทีมของลัสลันลาซารีนะ SRT Yamaha เนี่ยแน่นอนนะครับอาจจะส่งผลกระทบอยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่า จะให้พวกเขาไปยังไงล่ะฮะถ้าไม่ได้ไปเครื่องบินเนี่ยจะนั่งรถยนต์ไปแบบไหนยังไงอ่ะก็ไปคิดไปตามต่อกัน หรือบางทีมอาจจะอยู่ใน อเมริกาตรงนี้ก็ลำบากอยู่แล้วจะข้ามฝั่งจากยุโรปจากอเมริกาไปยุโรปหรือจากเอเชียไปยุโรปเนี่ย นี่แหละจะทำให้เสียเปรียบตรงนี้ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันหมายรวมทั้งหมดเลยนะมันไม่ใช่แค่ MotoGP นะ คือบางทีมเนี่ยมันอยู่ในอเมริกาบางทีม อยู่ใน Moto2 Moto3 เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทีมทุกทีมจะมาจากยุโรปหมดไงผมถึงได้บอกว่ามันก็น่าสนใจก็จริงอยู่10สนามในยุโรปเท่านั้นเนี่ยวนเวียนกันไปก็คืออาศัยนั่งรถยนต์กันไปเนี่ยแต่ทีมที่เขาอยู่ไกลเนี่ยเขาคงจะลำบากอยู่เหมือนกัน นอกจากว่า อาจจะต้องหาทางไปกักตัวไปอะไรแต่อย่างว่าละทำไมมันถึงลำบากก็เพราะว่าตอนนี้มันล็อกดาวน์คือสายการบินโอ้ใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยแทบจะแบบว่างดให้บริการกันหมดแล้วสิใช่ไหม ดังนั้น จะมาให้อภิสิทธิ์ว่าผมจะเดินทางไปแข่งขัน MotoGP ผมขอขึ้นเครื่องเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ไปมันก็คงจะลำบากอยู่ อ้าวผมก็ขนาดว่าคิดแทนดอน่าคิดแทนลุงเอสเปเรต้าแกเนี่ยผมก็ยังปวดหัวแทนเหมือนกันนะ ว่าจะบริหารจัดการออกมายังไงใช่ไหมคือสถานการณ์ตอนนี้มัน แต่ละทีมเงินทุนสำรองก็ร่อยหลอลงไปแล้วเพราะว่าจะต้องเอามาจ่ายค่าพนักงานค่าเช่าที่ค่าตรงนั้นตรงนี้โอ้เยอะแยะมากมายนะยิ่งเป็นทีมใหญ่ๆเนี่ยยิ่งค่าใช้จ่ายยิ่งสูงมากมายมหาศาลเลยทีเดียวรู้สึกเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างมากนะครับทุกคนคิดว่าน่าจะมีทางออกไหนที่ดีที่สุดในตอนนี้ สิ่งที่เขาบอกว่าเขาตีกรอบเวลาออกมาแล้วนะคือจะเริ่มในกรกฎาคมเนี่ยจะทำให้ได้เนี่ยนั่นแหละ คิดว่าสิ่งที่เขานำเสนอมาเนี่ยมันโอเคไหม ผมเข้าใจนะครับว่าการแข่งแบบปิดกับแบบเปิดถ้าเกิดว่าในฐานะผู้ชมที่ดูผ่านหน้าจอนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกไม่ได้รู้สึกถึงความต่างหรอก ปกติกล้องเขาก็ไม่ค่อยได้จับไปในสแตนมากมายเท่าไหร่หรอกประมาณ 90% เขาก็จับแค่ในนักแข่งในสนามเท่านั้นเอง ผมเลยมองว่า จะแข่งแบบปิด ทุกสนามไปเลยหรือแบบอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรแต่ผมเข้าใจว่าคนที่เขารอการแข่งขันเนี่ยมาก รอมากๆเลยดังนั้นจัดแบบปิดมาเนี่ยผมว่าช่องทางที่จะดูผ่านการถ่ายทอดสดนี่น่าจะสูงลิ่วมโหฬารตรงนี้มันก็สามารถที่จะ apply ให้มันเกิดเป็นรายได้เป็นสปอนเซอร์ก็ต้องปรับตัวหาวิธีการที่ จะโฆษณาจะอะไรยังไงเมื่อดูผ่านออนไลน์ใช่ไหมครับนั่นแหละแต่นักแข่งล่ะ นักแข่งจะรู้สึกงงไหม ปกติเนี่ยแข่งทีนึงเสียงคนโห่หิ้วเสียงเชียร์เนี่ยเต็มเลยนักแข่งก็อาจจะมี feel ตรงนี้ที่อาจจะรู้สึกว่าหงอยๆแตกต่างกันไปบ้าง มันก็คงจะเหมือนบรรยากาศตอนไป test นั่นแหละใช่ไหมทุกคนไป test เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเปิดให้คนเข้าไปดูหรอก อาจจะมีบางสนามบ้างที่อารมณ์อร่วยไปบ้างในวันสุดท้ายแต่หลักๆก็คือจะมีแค่ทีมงานนะครับในแต่ละคน ดังนั้นการแข่งแบบปิดเนี่ย feel ของนักแข่งมันก็จะคล้ายๆว่าเอ๊ะวันนี้มีการ test การ winter test หรือเปล่า ทำนองนั้นแหละใช่ไหมครับ อ่ะผมก็ยังลุ้นอยู่จริงๆมันมีประเด็นเยอะมากนะครับที่มันเกี่ยวเนื่องกันน่ะโดยเฉพาะทีมยามาฮ่าเนี่ยรู้สึกว่าลาสลาซอรี่เนี่ยออกไปคุยกับ CEO ของดอร์น่าคาเมโลเอสเปเรต้าแล้ว แล้วมันก็มีข่าวล่ำข่าวลือในรั้วยามาฮ่าเนี่ยต้องเรียกว่า โอ้ชุลมุนวุ่นวายกันเหลือเกินในตอนนี้ ผมก็คงจะต้องทำรายการเนี่ยเล่าต่อไปในวันต่อๆไปดีกว่านะครับผมขออธิบายชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะทุกคนบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะข่าวบางข่าวมันผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานทำไมผมเพิ่งมาเล่ามาอะไร ก็อย่างที่บอกไปนะครับเหมือนเดิมว่าเราเจอกันแค่ครั้งละ วันละ1ครั้ง ดังนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะทำคลิปแบบเรียลไทม์ได้แต่การที่เรามาเจอกันเหมือนเนี่ยเวลาอย่างเงี้ยช่วงค่ำช่วงเย็นเนี่ย เหมือนผมได้เก็บข้อมูลมาอย่างครบถ้วนแล้วล่ะจากด้านนั้นแหล่งนั้นแหล่งนี้แล้วก็เอามาร้อยเรียงเอามาวิเคราะห์ให้ได้ฟัง บางทีบางครั้งข่าวเรียลไทม์มันออกมาแค่หัวข้อข่าว อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับต้องยอมรับอย่างนั้นจริงๆอย่างเช่นว่าลอเรนโซมีอยากจะลงแข่ง wild card ที่มูเจโลแล้วก็จะมีแค่ตรงนั้นเนี่ย 3-4 บรรทัดแค่มาแค่ตรงนั้น ซึ่งมันอาจจะมีเหตุผลที่มันอาจจะสั้นเกินไปแต่แน่นอนเราได้ทราบข่าวเร็วอันนั้นยอมรับอยู่แต่ถ้าเกิดว่าผมมาคุยในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยผ่านไปข่าวหนึ่งว่าบางทีเป็นวันเนี่ยผมก็คงจะมีเวลาได้เก็บได้เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มายกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันมันก็จะเป็นอรรถรสในการเสพการฟังใช่ไหมครับโอเคนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเม้นมาคุยกันให้เยอะๆนะฮะสวัสดีครับ